โอเคครับ สวัสดีครับทุกคน ไปเห็นเอ่อมีคนเล่นเกมนี้เยอะอยู่นะ เกม Octopi นี่เลย
เดี๋ยวเดี๋ยวอะไรนะ
Octo Octopi Octopi มันเป็นตัว P นะทุกคน
เอ้ยชื่อเกมมันยังไงนะ
มันก็เลียนแบบมาจาก Squid Game นะ ดูชุดก็รู้นี่ ถ้าใครเคยดูเรื่อง Squid Game นะ ที่กำลังเป็นกระแสอยู่ตอนนี้ ดูตูดนะ <laughs> โอเค โอเค ไปเล่นกันนะ ไปเล่นไปเล่นกัน นี่เรามาอยู่ในเกมแล้วนี่ เหมือนในหนังไหมทุกคน รอนะรอ ไปทุกคนไป เราหยุดก่อนนะ เฮ้ยทุกคนมีคนโดนยิงแล้วนู่นไงนู่นนู่นนู่นมีคนโดนยิงอุ้ย โหโดนยิงกันเพียบเลย เฮ้ยโดนยิงกันเพียบเลยอะ มันหันมาแล้วทุกคนเฮ้ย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 โอ้โหอย่ามาชนฉันนะ อย่ามาชนฉัน เฮ้ยอ่า ตุยเย่ พี่ตุยเย่แล้ว ทุกคนเดี๋ยวเรากลับไปดูศพเราก่อนนะ นี่คือศพเรา โดนยิงกลางกระบาลเลยแสกหน้านะ โอเคไปทุกคนเดิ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 น หยุดก่อนหยุดก่อนจะโดนยิง อย่าเล็งผิดนะเฮ้ยไอ้นี่เขาหยุดกันแล้ว แกนะเออนั่นเป็นไงตายต่อหน้าเลย โอ้ทุกคนตุยเย่กันหมดเลยนะ วิ่ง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  เฮ้ย เอ้ยเอ้ยเกือบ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  โอ้ทุกคนศพเกลื่อนเลยอะศพเกลื่อนเลย เฮ้ยโอ้โห ไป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  พี่รู้สึกว่ามันจะเร็วขึ้นอ่ะมันจะหยุดเร็วขึ้นอ่ะ เฮ้ยทุกคน เฮ้ยโอ้โห โอ้โหตายกันเยอะมาก เฮ้ยไอ้นี่หยุดเดินสิหมายเลขยี่สิบสองเออนั่นแหละตัวเย่ไป เฮ้ยทุกคนมันหันเร็วขึ้นมากเลยดูคนข้างหลังก็พากันตายนะ ดูหน้าตุ๊กตา หน้าตุ๊กตาดิทุกคน เฮ้ยไม่มีคนขยับเลย ดูหน้าตุ๊กตาทุกคน เฮ้ยอยู่ตรงนี้โดนยิงได้ไหมเนี่ย เฮ้ยนั่นนั่นผู้คุมแล้วนะที่ผู้คุมมองเราเฮ้ยไปได้แล้วโอเคชนะแล้ว You pass the game นี่เราผ่านแล้วนะ มันเขียนว่า wait for next update นะ เราต้องรออัปเดตต่อไป
พอเล่นบ้างเด้
จะเล่นบ้างเลยครับผม
เออ
โอเคได้เลยได้เลยได้เลย มาสลับกันเล่น อ่ะ รู้วิธีเล่นใช่ไหมเนี่ย
คือสมัยเด็กๆนี่พ่อเป็นมือวางอันดับหนึ่งของเกม A E I O U ที่โรงเรียนเลยนะ
อืมเล่าหน่อยได้ไหมเล่าหน่อย
อืม ก็ ตายเป็นคนแรกอ่ะ
โอ
นี่นี่นี่คือช้นะใช่ป่ะ
ครับผมโอ้เก่งนะเนี่ย
เออ Squid Game นี่พ่อไม่เคยดูนะแต่รู้ว่าเกม
ครับผม
A E I O U เล่นยังไง ไป พี่ว่าอ้าวเอ้ยทำไมล้มทำไมล้มใครขัดขาเอ้ยยืดนิ่งก่อน เอ้ยเออไอไอไอคนนี้ยังวิ่งอยู่เลยไอนี่ตายแน่ไอข้างหลังโอ้โหตายตายเห็นเห็น ไป เอ้ยเอ้ยล้มอีกแล้วล้มเอ้ยฉันลุกฉันไม่ฉันสะดุดล้มนะอย่าอย่าอย่า ฉันแค่สะดุดล้ม ลุกไม่โดนใช่ไหม ไม่โดน เอ้ยล้มอีกแล้วแค่ขาอ่อนน่ะ เอาตั้งตายเบอร์สิบสี่ เอ้ยไอ้เพื่อนนอนตายอยู่ข้างหน้า โอ้โหล่วงแล้วนะโอ้โหข้างๆเออข้างหน้า เออเหยียบศพเพื่อนไปเลยเอ้ยสะดุดศพเพื่อนเอ้ยตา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 ยไอ้เบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งตายแล้ว เอ้ยโอ้โหทำไมแค่แค่ขามันอ่อนอย่างงี้เอ้ย เมื่อกี้ลืมหยุด ไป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 โอ้ ไป เอ้ยหยุด โอ้ไอ้นี่ดูมันค้างท่าดูท่ามันเอ้ยไอ้สองคนนั้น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 จะกี้โกงอ่ะ โอ้โหเสียงปืนโอ้โห หลายศพหลายศพไปไปไปเราจะต้องถึงก่อนเอ้ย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  ดูดูดูข้างหลังข้างหลัง โดนกันละนาวโดนกันละนาว ไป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 เออเออเออโอ้โห ยี่สิบหกกับยี่สิบสามนายยิงข้างๆเรานายต้อง ระวังตัวด้วยนะดูเราดูเรา เราจะเป็นคนให้สัญญาณเอง ดูเราไปตามมายี่สิบหกยี่สิบสาม หยุด เฮ้ย เอ้ยเอ้ยสิบเอ็ด โอ้โห ยี่สิบหกยี่สิบสามตามเรามาเอ้ยหยุด เฮ้ยเอ้ยโอ้โหเอาล่วงกันละนาวอีกแล้ว ตามเราสิเพื่อน ตามเรามาเพื่อนเอ้ยหยุดเอา ไป เอ้ยล้มล้ม อ้าว ยังไปทันสตาร์ทเลย โอ้ตายตาย ตายเพียบเพียบตายเป็นสิบตายเป็นสิบ โอ้ตายเป็นสิบ โอ้โห โอ้โห ไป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  โอ้ย ใครมาขัดขาเนี่ย ดูเอาหุย ไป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  หยุด ไอ้ข้างหน้าไม่ยอมหยุด โอ้ยลาก่อนเพื่อนลาก่อนเพื่อนเอ้ย ไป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  หยุดเอ้ยฉันล้มฉันไม่เกี่ยวฉันล้มเอ้ยเบอร์สิบสองแกหยุดวิ่งโอ้ตายแล้วลาก่อนลาก่อนเพื่อนไป หยุด เอ้ยไอ้เบอร์สี่สิบห้าเบอร์สี่สิบห้าแกตาย ไป หยุดก่อนหยุดก่อนเอ้ยเอ้ยเบอร์สิบเจ็ดลาก่อนเพื่อนลาก่อน ตายตายไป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  เอ้ยหยุดก่อนหยุดก่อน ไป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  หยุด อุ้ย ไป หยุด เอ้ย เอ้ยเกือบถึงแล้วเกือบถึงแล้วเกือบรอดแล้ว หลุดหลุดเอ้ยผ่านแล้วฉันผ่านแล้วผู้คุมฉันผ่านแล้วฉันผ่านแล้วยิงฉันดิยิงฉันดิกล้าป่ะกล้าป่ะเพื่อนเพื่อนฉันผ่านฉันรอดแล้วใช่ป่ะวันนี้ฉันรอดฉันไม่ตายใช่ป่ะ ไอ้พวกข้างหลังตายเรียบเลยเหลือคนเดียวน่ะ ไอ้สองคนนั้นยังทำอะไรกันอยู่นะสองคนนั้นยังทำอะไรกันอยู่ ไอ้สองคนนั้นวิ่งไปไหนน่ะมันตายแน่ เป็นกำลังใจให้มันเอาตายเป็นดึกเอาตายเรียบหมดเลยเอ้ยรอดกันสามคนเพื่อนสบายมากเลยฮะ เอาละและนี่ก็คือ เกมชื่อแปลกๆนะออกติปี้ออกติปี้เกม <laughs> หรือว่า เอามาจากหนังเรื่อง Squid Game ที่กำลังโด่งดังนั่นเองนะครับใครอยากจะเล่นก็ไปหาโหลดกันมานะครับเป็นเกมที่เอาไว้เล่นยามว่างได้เนาะคลายเครียดคลายเครียดหรือเครียดมากกว่าเดิมก็ไม่รู้ คลิปนี้ไปละขอบคุณที่ติดตามชมนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับบ๊ายบาย